ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดก็เดินทางมาที่วัดปู่ลึกลับเนาะค่ะ ก็พอดีนะคะ แม่อีทเพิ่นมาจังเพลเนาะค่ะ จังเพลจังหันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้สอบถามได้คุยกับแม่เพิ่นนะคะ ก็แม่เพิ่นได้บอกว่าแม่เพิ่นถืกเลขต่อๆ กันมาแล้วค่ะ 4 งวดแล้วเนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยจะสัมภาษณ์แม่อีทนะคะ เพื่องวดนี้แม่เพิ่นฝันดีแล้วก็มีโตเลขโตเบอร์โตแนวทางดีๆ เด็ดๆ ฝากพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปสัมภาษณ์แม่อีทเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่ามื้อนี้แม่อีทฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะ ฝันดีแล้วยัง หรือว่ามีโตเลขแนวทางฝากพี่น้อง FC เฮาโตใด เน้นโตใดเนาะค่ะเนาะ กะเข้าไปสัมภาษณ์แม่อีทพร้อมๆ กับแอดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนจะเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าข่าวสารตัวเลขดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เข้าไปสัมภาษณ์แม่อีทพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ ไปกันเลยนะคะ
แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะแม่
เป็นจังไดเนาะแม่ คือว่าแม่หมานโชคหมานหลายงวด
โอ้ย แม่ โชคหมานมาตลอดจ้า ฝันดี ค่ะ ฝันแม่นจ้า
โอ้ จักงวดติดละแม่
ถืก โอ้ย มันสามงวดสี่งวดแล้วบ่ลูก
โอ้ สี่งวดเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่ได้กลับยากเลยเลขแม่น่ะ ถืกตรงๆ จ้า
ป้า
83 ก็บ่ได้กลับจ้า ก็ซื้อ 83 84 85 ดังแม่ก็บ่ซื้อ จ้า ถืก 40,000
ค่ะ
เลิศ ฝันเอา
ค่ะ ฝันเอาเนาะแม่เนาะ
พระลางเทื่อเพิ่นก็บอกบ่ถืกดอก
ค่ะ
เสียความพระเสียซาเสียซ้าย ฝันเอาดีกว่า
แม่เพิ่นเว้าม่วนเนาะค่ะ พี่น้องคะ แม่เพิ่นเว้าม่วนนะคะ
จ้า เว้าม่วนฝันแม่นจ้า เพราะว่าคนบุญมาเฮ็ดบุญตลอดจ้า
ค่ะ วันที่ งวดที่แล้วนี่แม่ถืกตัวไหนคะ งวดที่แล้ว
63 จ้า
6336 เนาะ
จ้า
แม่ฝันว่าไงคะงวดที่แล้ว
อัน มันเป็นเลขรถเนาะค่ะ ฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของ
อ๋อ
เลขรถแม่ 5336 53 ก็ถืก
53 ก็ถืก
5336 รถแม่ ทะเบียนรถแม่จ้า
อ๋อ ค่ะ
ถืกจ้า ทะเบียนรถเจ้าของ
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็ 45 จ้า
ค่ะแม่ แล้วงวดนี้เด้อค่ะแม่ ฝันแล้วบ่ค่ะ
งวดนี้สิฝันวันที่ 15 เพราะว่าวันที่ 15 สิถวายกุฏินำเพิ่น อ๋อ วันที่ 16 17 เลขออก
ค่ะ
เลขบอกวันที่ 16 บ่แม่นบ่
ค่ะ
ออกที่ 17 เนาะ
ออก 17 จ้ะแม่
ฝันได้สี่งวดติดเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่นค่ะ
วันที่ 15 จังสิฝันอีก
ค่ะ
พร้อมกับถวายกุฏิ พวกหนูมาเด้อล่ะ
จ้า จ้า
ถวายกุฏิอัน พู้นอยู่ร่องห้วยหลวง พุ้นอยู่ป่าๆ โคกๆ ดงๆ พุ้นน่ะ
ค่ะแม่
มาบ่ถืกก็มาโทรมาหาแม่โลด แม่สิพาไป
ค่ะ
เอาบุญนำกัน
ค่ะ
ได้โชคได้หมานกับทางวัดอยู่บ่แม่
ไปวัดแล้วมันจังได้โชคเนาะไปวัดมาก็มานอนฝันตัว
บ่ค่ะแม่
คนบ่ไปวัดบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลบ่ฝันได้ลูก
ทำบุญ จ้า
อืมค่ะ
ก็เบิ่งแต่แม่อ้วนแม่เฮ็ดบุญหลายแม่เลยอ้วนมากินข้าววัด <laughs>
อิ่ม
มากินแต่ข้าววัดแม่เลยอ้วน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านก็กินนอนหลับฝันดีก็ฝันได้เลข
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้แน่ล่ะหังบ่ได้บอกดอกวันที่15จังสิบอกมันถวายกุฏินำกัน
ค่ะ
ถ้าบอกวันที่ 15บ่แม่
แม่กับ
จ้าถ้าบอกวันที่15จ้า
บอลมาจากหน้อยแน่ก็ได้ดอกค่ะแม่
บ่หมอดูสิบ่มาหาแม่วันที่15
ไป
มาหาไปคือเก่าล่ะค่ะแม่มื้อนี้ก็อยาก ตอดๆแน่ฝาก FC เนาะ
แบบฝาก FC หน่อยหนึ่งอะแม่
นิดๆค่ะแม่
บ่เอา
จ้า
จ้า
ซะบ่
ปล่อยให้ FC ก็จะฟังแล้วก็จะสิว่าโอ้ไปหาแม่อีกแน่สิว่าเนาะแม่
ไว้ให้จักหน้อยนะคะ ไปหาแม่อีกแน่
31
ค่ะ 31
ฮะ
31
31เหรอแม่
31 ออกแน่นอน
ค่ะ
แม่มั่นใจเป็นล่างข้างบนค่ะ
โอ้ยมันสิตับแตก
มันที่ตามแจก
ก็ซื้อบนซื้อล่างนำตัวเนาะ
เนาะแม่
คือสิอยากรวยแท้เนาะ บ่แม่นอัน เปิดฝาเหล้าเด้บนบวกเหล้าบ่
31
<laughs> บนบวกล่าง1331ล่ะลูก
ค่ะ
ค่ะ
วันที่15ถ้าอยากแม่นๆคักๆก็มาใหม่ถวายกุฏิ
เพื่อสามตัวตรงสามตัวแตกเนาะ
ค่ะ
ใช่มาใหม่เลย
แม่เนาะ แต่มื้อนี้แม่ก็แยบมาให้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิเอารถเกตรถแมคโครมาจอดเรียงเต็มวัดคนก็สิมาเต็มวัด
คือ
ค่ะ
พระองค์นั้นเพิ่นบวชแต่น้อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ถวายกุฏิเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เพิ่นสิรถข้างในระวังรถงวดก่อนมันก็สิใส่รถไถหลานพี่อ้ายเพิ่น
ค่ะ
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 68ถูกบ่คะ 68ถูกบ่
โอ้
อืม
คะ
ตรงๆแล้วค่ะแม่
คือตรง
ค่ะตรงๆค่ะ
68
ๆค่ะ
เบิ่งแต่กุฏิเพิ่นเสร็จไวค่ะถวายหินเหินไปรอบวัดไป เดินวัดเพิ่นนี่อลังการ
แสดงว่าวัดนี้น่ะเพิ่นให้โชคให้มานั่นไทบ้านในเมืองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่ก็เป็นคนตกแต่งแม่ก็ไปถูกเลขปึ๊บแม่ก็ไปซื้อดอกไม้ไรป่ามาปลูกให้เพิ่นในวัดสวยเลิศ
ค่ะ
วันที่ 15นะคะอย่า
อืม
ค่ะค่ะไปอยู่ค่ะลูกสิไปอยู่แม่สิพากันไปหมดนี่ล่ะค่ะ
ลืม ไปเด้อ จ้าหั่นล่ะข้างบ้านแม่ล่ะ
ค่ะ
ไปกินข้าวนำแม่ก็ได้แม่หน้าหลาย
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
ลูกก็อยากไปกินวัดแล้วแม่นี่ล่ะแท้สิอ้วนอยู่
ให้ ให้หนาหน้าดีอย่าไปกินอันหลายเขาว่ามันอ้วนคือแม่
สิได้ไปกินข้าววัดเด้อเชื่อสิได้อ้วน
เอาทิมข้าวไปนำ เอาถุงไปพร้อมที่ห่อให้
ค่ะ
โอ้31เนาะเลิศเนาะ
ค่ะ31 ตัวเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
อืม 331 ลูกขอถามหน่อยแม่ที่
จ้า
3113 1
ไปที่มา31นี่
ฝันแล้ว
ฝันแม่นบ่ค่ะแม่ฝันว่าจั่งใดเว้าฟังแหน่
ฝัน ก็ฝันว่าอันสิเฮ็ดสิสร้างนี่ล่ะ สิอันเอาเงินมาซอยเพิ่นอัน831บาท
อ๋อนั่นเห็นบ่
800 เออ
831
จังใดกลับมาแล้ว
เอ้า
831เขียนฟัง
คือบอก 3ตัวละบาทนี่
ได้แล้วแม่ได้แล้ววันนี้ 831เขียนไว้พร้อม
นี่ละบัดเนี่ ย
ก็สิบ่อันก็สิอันก็สิให้31น่ะงวดก่อนน่ะฝันว่าสิมาเฮ็ดมาสร้างให้ไปอัน
เอาไปเอามา
183บาท
โอ้เอาไปเอามารุดสาม
อ๋อค่ะ
อืม
ตัวแล้ว
การรุด
รุดสามโตแล้ว
เนาะพี่น้องถามไปถามมาแม่เพิ่นรุดให้สามตัวซ้ำมันว่าสิรอไปอีกมือหนึงวันที่15
อัน
โอ้ยจังใดก็อย่าลืมไปหาแม่เด้อล่ะเด
จังใด
จะไปลูก
้อไป
ก็ได้คือเก่าค่ะแม่ไปคือ
สิไปอยู่แม่ไปคือเก่า
อีหลีไป
เก่า
ค่ะไปแม่
หาช่องทางมุนตูละวัดนี้มันเป็น
จ้ะ
วัดในป่าในโคกในดงพุ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หาไปหม่องถืกภูมิเพิ่นหาเพิ่นให้ร่ำให้รวยถืกรางวัลที่หนึ่งนั่นเด้
ค่ะ สาธุแม่
อ๋อสาธุค่ะแม่
สาธุเด้อล่ะเด้อไปไปไ
ค่ะ
วันนี้แม่ให้ก็ให้ออเดิร์ฟเนาะค่ะเนาะออเดิร์ฟมา
ป จ้าสาธุสาธ
มาสิได้อยุสองตัวได้มาแล้วสามตัวนะคะ
ุ
แม่น
มันถือกับเลขอัน รถไถอันพี่อ้ายพร้อมเพิ่นได้นี่เพิ่นฝันน่ะฝันแม่ฝันน่ะไปฮอดเอ้าเลขเจ้าคือ831อิหยังข้อยฝันว่าซั่น
ค่ะ
อืมตรงอีก
ตรงเลขรถเพิ่นไปบัก
อืม
ค่ะ
ใหญ่แต่ว่ามุดหนูไปมันน่ะมันดอกเตนดอก
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
อยู่ในวัดเลยบ่ค่ะแม่อยู่ในวัดเลยแม่นบ่
อยู่วัดอยู่เดินวัดเพิ่นแหล้วเพิ่นเป็นวัดใหม่
วัดนั่นเพิ่นวัดชื่อหยังคะแม่
บ่ทันได้มีชื่อเพิ่งสิถวายอันวันที่
บ่มีชื่อ
อืม
15นี่เพิ่นก็สิ
โอ
ก็คือ
เปิดเป็นก็สิเฮ็ดเป็น
้
โอ้เปิดวัดใหม่แม่นบ่แม่โอ้เปิดวัด
สำนักสงฆ์ใช่ วัดใหม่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 
วัดใหม่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะลูก
เอาคือหลายแท้คือมาให้เพิ่นหลายแท้บัดนี้
โอ้บังข้าวหลามใหญ่นะคะเนาะ
ทั้งใหญ่ทั้งน้อยค่ะวันนี้ทั้งให่ญ่ทั้ง
คะ
อ่ะให้อีพ่อกับ
น้อยนะคะ
วัดนี้อันก็บ่เป็นตาประมาทเพิ่นคือกันล่ะเพิ่นก็ให้ถูกอยู่วัดเฮานี่วัดนี้
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นี่ แม่เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นก็พุ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภคือกันนั่นล่ะปู่เฮาก็ได้
ถ่ายยัง
แม่ตะเคียนเมื่อกี้ลูกก็เห็นได้แม่
ปู่เฮา แม่มามื้อแรกแม่แฮ่งเห็นอัน
อยู่บนรถเฮาก็มีอยู่ อยู่บนรถเฮามี
แม่เห็นเป็นหยัง
51 ตัว
ดอกไม้อันนั้น
มื้อนั้นน่ะงวดมาแรกๆมันออก
ฮะ
ค่ะ
57 แม่เห็น51
ค่ะ
ค่ะ
เลขมันออก 57งวดนั้นน่ะ
อืม
โอ้71กับ7เลขตัวเดียวกัน
จักแล้วก็ว่า1ก็1มา5ก็ 5ตัวเนาะ
งวดนี้แม่ไปส่องไปค่ะ
เออบ่ไปจักเที่ย
บ้านไปยักเธอตะพุ่นเหรอค่ะ
เออ บ่ไปจักเที่ยอัน
อืม
ไปก็ขึ้นไปเทิง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ๆก็มาแต่งจังหันก็เมื่อบัดนี้
ค่ะ
จ้ะ
มันแดด
ขึ้นไปเทิงๆนี้แม่เห็นตัวดีบ่แม่
บ่แม่บ่เอาตัวนี้แม่ฝันเอายังว่า
โอ้แม่บ่ซองแม่ฟันเอาอย่างเดียว
แม่ฝันอ๋อเป็นคุณแม่ฝันแม่นเลยเนาะแม่
ฝันเอา ฝันแม่น
ค่ะ คุณแม่อีทฝันแม่น
ถูกมาแล้วสี่งวดงวดนี้งวดที่หาเนาะแม่เนาะ
31บ่
ค่ะงวด
บอก
โอ้คันบ่
นี้ละ
ที่แม่ถูกติดต่อกันมานี่
สี่งวด
สี่งวด
สี่งวดนี่งวดที่สี่เนาะแม่เนาะ
สี่งวดค่ะ
งวดที่ห้าตัวนี้
งวดนี้หา
งวดที่ห้าโอ้งวดที่ห้า
จ้ะ
วันนี้งวดที่ห้าถือต่อมาแล้วสี่งวดติดเนาะค่ะเนาะ
สี่งวดติด
โอ้เขาคือสิดังแท้บัดนี้
เอาดังก็บ่เป็นหยังแม่คุณแม่
โอ้ยจำตัวแม่ยังสิดัง
ลูกก็สิได้มีหมองไปหมองมาหาแม่ตัวนักลูกก็สิได้ไปหาแม่เนาะแม่เนาะ
ปาด แม่นอยู่สาธุสาธุเด้อให้ออก
บัดนี้ก็สินำฮอดแม่ฮอดบ้านพุ่นละค่ะบัดนี้
ให้ออกให้ออกให้ลูกเต้ามีอนาคตสดใส
ค่ะ
จ้ะ
เด้อสาธุ
สา ธุแม่ให้ลูก
สาธุ
สาธุอัน
ได้เกิดได้บุญ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ได้
ค่ะ
ให้ถูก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 หลายๆให้คนถูกให้คนเข้าไปเบิ่งไป
ค่ะ
ให้คน
ชมหลายๆใช่สิบรร
สามบ้านซาหาบ้านลือเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ษาหาบ้านลือ เอาอันมุโตอันเฮ็ดจั่งใดจั่งได้มานี่ไปรู้จักอยู่ไส
ลูกก็อันมาลูกก็มาตลอดละแม่แต่บางเที่ยวลูกก็เว้นงวดหนึงจังสินะบ่ได้เข้ามาจัง
อื มก็เลยชวนหมู่มาอืม
บ่ได้เข้า
ซี่แหมค่ะ
อืม
มาประจำอะค่ะแม่ก็
ก็มาประจำก็มา
อืม
มาอยู่
อัน บางเที่ยก็มา
ถ้ามี
ที่จริง
เที่ยก็
งานส่วนหลาย
ที่จริงออกไปเนี่ยมุโตไปไปหม้องวานซะก่อนก็ได้ค่อยไปพุ่นใกล้ๆนี่
เนาะ
อืม
เฮาไปนี่ก่อนบ่
แล้วไปเออไปนี่ก่อนแล้วก็ค่อยมันทางกลับ
ค่อยขึ้น
แล้วก็เมื่อเลย
วัดหงเบาหง วัดอันท่า
อืม
เลยเมื่อเลยอันนี้มันใกล้ใกล้ๆออกไปนี่ก็แม่นละแม่
อืม
บ่ อันนั้นดอก
สั้นแล้วเนาะค่ะแม่ก็ให้แนวทางมาแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ จ้า
FC เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณแม่อีทหลายๆค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้
ค่ะสาธุ
คุณแม่ค่ะ
แนวทาง
สาธุจ้
ค่
ค่ะเดี๋ยววันที่
า
ะ
15พวกลูกก็สินำไปคือเก่าอะค่ะ
จ้า
ค่ะ
เพื่อไปเอาตัวดีตัวโศกตัว
จ้า
ตัวดี
มานะแม่อีก
ไปอัน
ค่ะ
คือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถวายกุฏิกับคุณแม่เผื่อมีโชคเนาะกับ
จ้า ใช่
อ้าว
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของแม่อี๊ดเนาะค่ะ แม่อี๊ดฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นก็ถืกติดๆๆ กันมาแล้วเนาะค่ะ สี่งวดแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ งวดนี้ลาวก็ให้ฮองท้องมาก่อนนะคะ ออเดิร์ฟเนาะค่ะเนาะ คือ 31 อะค่ะ ที่เพิ่นให้มา แต่ถามไปถามมาค่ะ แม่เพิ่นหลุดเป้ามาให้สามโตเลยค่ะ คือ 831 นะคะ แต่กะวันที่ 15 ก็รอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะไปติดตามข่าวสารข้อมูลนะคะ มาให้เอฟซีเฮาได้รับชมรับฟังต่อๆ ไปนะคะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็สิได้สร้างกุฏิบ่ค่ะ ถวายกุฏิกับวัดเนาะค่ะเนาะ กะจั่งรอติดตามนะคะ กะอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับเอฟซีท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่อง ข้อมูลข่าวสารกับทางช่องนะคะ หรือว่าตัวเลขตัวดีตัวเด็ดกับทางช่องเนาะค่ะเนาะ กะแคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับแนวทางของแม่อี๊ดฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ของแม่เพิ่นก็เข้ามาหลายๆ งวดแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ถืกมาเกือบทุกงวดอะค่ะ ถูกมาทุกงวดทุกงวดเลยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ บ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะคะ เพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้องเอฟซีเฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ